ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาลาบปลากินกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มานี่สิลาบปลา ลาบปลา ลาบปลาในใหญ่พี่น้อง พุ้นน่ะ บ่แม่นน้อยๆเด้ ปาดเอาเนื้อมันแล้วนี่ เอามา
ซอยค่ะ
เอาน้อยเดียวพี่น้อง
มาซอย
<laughs> บ่ได้เอาหลาย
ซอยเนื้อ
กินสองคนพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ปลาโตใหญ่พี่น้อง โตละ 2 โลกว่าพุ้นได้พี่น้องเอ้ย โตปลา มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ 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 ลาบเด้มื้อนี้ ลาบบ่ได้สับเด้ หั่นเป็นตอนเป็นตอนชิ้นน้อยๆพี่น้อง ก็บ่น้อยเท่าใดแล้วรุ่นนี้
แล้วก็ไปเฮ็ดสุก
แล้วก็ไปลวกบาดนี้ สิลาบพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพี่ดา มึงพี่ดา ขนาดเอาเสี้ยวหนึ่งได้นี่ <laughs> คันสิเอาหมดโตมันก็สิกินบ่หมดดอกพี่น้องเอ้ย พี่ดา ต้มพี่น้อง กำลังต้มน้ำให้เดือด น้ำก็เดือดแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ต้มหัวปลา <laughs> ต้มหัวปลาในพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆนำกันเด้อ มื้อนี้ มากินต้มปลา ลาบปลา คักมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอา เอ้ย อึบ พุ้นน่ะ คักเลยพี่น้องเอ้ย ต้มปลา เฮ้ย ปลาบักใหญ่เลย โตบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ดี นั่น ได้การพี่น้อง เอา รอให้มันสุกพุ้นละพี่น้อง บาดนี้ลวกเรียบร้อยพี่น้อง สุกเรียบร้อยแล้ว ปรุงบาดนี้ มันยังพริกกันนั่น
พริก
บ่กินเผ็ดได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ใส่พริกน้อยเดียว
กินซ้ำนี้นะ
<laughs> อนุบาล อนุบาล รุ่นอนุบาลกินเผ็ด อันนี้ส่ำนี้ พอว่ามีกลิ่นพริก นี่ นี่ข้าวคั่วนี่ โอ้ย อยากเลยบาดนี้
หอมเลย
โอ้ ได้กินข้าวคั่วแล้วแห้งหอมบาดนี้ มาบาดนี้ ผักหอมบาดนี้ พุ้นน่ะ เอ้ย คักเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อ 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 มาแซ่บๆนำกันเด้อมื้อนี้ คักขนาดเลย
พริกบ่หลายมันจะขาว
บ่อยก็อย่ามัน กินเผ็ดหลายบ่ไหว มันกินบ่ได้ <laughs> กินเผ็ดบ่ได้ อันนี้ มันก็ปาโธ่คัก ลาบปลาพี่น้องเอ้ย นะ
ซิม
ได้การ อันนี้ได้การบาดนี้
เสร็จ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้มาแซ่บๆนำกันได้บาดนี้ พี่ดะ โอ้ยต้มปลาพี่น้องเอ้ยต้มหัวปลา <laughs> ต้มหัวเดียว มีหัวเดียวมีตัวเดียวต้ม อ๋อบ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องเอ้ยพูดอะ ได้หลายเติบได้หัวเดียวก็ได้ เด้ลาบก็ได้พี่น้องเรียบร้อยแล้วปรุงเรียบร้อย นี่ มาได้พี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆนำกันได้บาดนี้ ลาบปลา ต้มปลา กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง พี่ดะ เฮ้ยคัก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  ผักกับกับพี่เด้พี่น้องผักกับก็ได้ผักสลัดพี่ มาไหมมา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 แซ่บๆนำกันพี่น้อง มาลุยบาดนี้ มาพี่น้องเอ้ยบาดนี้มาได้ กินได้บาดนี้มาเด้อมาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ้ย คักขนาด พูดอะ ลาบปลา ผักสลัดก็ได้อ่อนครับ
งาม
งามฮะ พี่น้องต้มหัวปลาเป็น <laughs>
สุด
มันโตใหญ่เนาะ ว่า กินไปได้มันใหญ่หลายก็ได้ มันกินหมดอ่ะ
สองเท่า
ฝนก็ตกขนาดเลยเมื่อคืนเนี่ย ตกอย่างแฮงป้าโธ่ว่ะ
พายุฤดูร้อน พ่อมึงเอาได้ไหม
เอาไปผมหัว บีไปเลย นี่ล่ะ
อือฮึ
ลาบปลาก็ได้ กินบ่หมดเนาะพี่น้องเอ้ยสองคนนึงให้เนาะ
และสูตรน้ำ
มีแห้งในสดน้ำ
ครับ
ว่ะ มา มา
<laughs> เอา บ่ กินมือมันจั่งแซ่บ
ข้าวหาพี่น้องเอ้ย คัก
กินมือแซ่บหลาย เอามือจับอย่างเดียว
กินแต่น้ำมันนี่แหละ ตอนมันบ่ห้าวไหล
แซ่บน้ำมัน
ซดน้ำมันคัก เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ